หลอนก็ผีหลอนกว่าผี
อืม
ก็มีแค่ไอ้ฝั่งเนี้ย
เออ
หันหน้ามองแผนที่ก็มีแค่ไอ้ประเทศฝั่งนี้
ครับ
เหมือนเดิมครับอยากจะได้บ้านเราอยากจะได้แผ่นดินประเทศไทยให้ได้รอบนี้เนี่ยเป็นพิกัดเดิมคือสระแก้วบ้านหนองหญ้าแก้วเจออีกแล้วที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความชั่วช้าสามัญเกิดเหตุการณ์รอบนี้แรงกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาถึงขั้นเกณฑ์คนขโมยเขมรเกณฑ์กันมาแล้วรื้อรั้วลวดหนามของไทยหรือกลับไปขาย
อืม อืม
อา
นี่คือความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้เราอึ้งคือกฎอัยการศึกมีทหาร
เออ
เออ
ยืนประจันหน้าแต่ไม่สามารถ
ใช้ได้
ทำอะไร
ถ้าเป็นคนไทยไปยืนตรงนั้นไม่ได้นะคะ
โดนรถส้วมเนี่ยไล่กลับไปแล้วนะแต่
เออ
เออ
กฎอัยการศึกทำอะไรขโมยเขมรไม่ได้เลยแม้แต่เซนเดียวฮะ
ครับ
បាទនេះបាទពុកម៉ែបងប្អូនឥឡូវបងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងគ្រាន់អត់មានអីគ្រាន់តែរុញខ្សែលួសទេបាទគ្រាន់តែរុញខ្សែលួសរបស់សៀមឯពុកម៉ែបងប្អូនអត់មានធ្វើអីទេបាទបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងអត់មានចង់បានអីគ្រាន់តែគ្រាន់តែលក្ខណៈថាចង់ការពារទឹកដីរបស់យើងអញ្ចឹងណាបាទឥឡូវគ្រាន់តែរុញខ្សែលួសបាទហើយខាងប្រជាជនយើងមានតែដំបងទេអត់មានអីទេសូម្បីតែកងកម្លាំងរបស់យើងក៏អត់មានអាវុធក្នុងដៃដែរប៉ុន្តែខាងគេគេមានអាវុធពេញដៃបាទ
ทำไมต้องพูดคำว่าที่เก่าเวลาเดิม
อืม
ที่เก่าเวลาเดิมคือจังหวัดสระแก้ว
เพราะที่นี่คือโดนรื้อมาแล้ว
ครับ
บ้านหนองหญ้าแก้วก็โดนบ้านหนองจานก็โดนมาแล้วนี่คือที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือ อาร์ บี ซี จี บี ซี ไม่มีค่าเปลืองค่าน้ำหมึกปากกาเปลืองค่าแอร์เปลืองค่าเวลาเปลืองค่ากาแฟไม่สามารถจะทำให้ไอ้พวกขแมร์มันยอมถอยมันยอมอยู่ในกฎกติกากฎเกณฑ์ใดๆได้เหตุการณ์นี้บอกอีกทีที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับอยู่ในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเจออีกแล้วอย่าเพิ่งละสายตาหน้าจอทีวีก่อนหรือรอบนี้ไอ้ขโมยเขมรมันเกณฑ์กันมาเกณฑ์เหรอใช้ใช้คำว่าเกณฑ์อ๋อ
อืม อืม
มันไม่มีตังค์อ่ะวันๆก็ไม่มีงานทำพอเกณฑ์กันมาปรากฏว่ามันก็มาประชิดหน้าทหารไทยพี่ๆครับท่านผู้หญิงฮะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายโดยเฉพาะคุณผู้หญิงฟังให้ดีรอบนี้ทหารไทยเป็นทหารผู้ชายก็มีทหารผู้หญิงก็มาปรากฏว่ามันมาเผชิญหน้าแล้วมันชี้ด่าทหารหญิงไทยอีควาย
อืม ครับ อื้อฮือ
ยังไม่พอมันด่าฝากข้ามรั้วลวดหนามมาถึงหญิงไทย
ครับ
อีพัทยาอะไรวะ
ฮะ น้องก๊ะเหรอ?
เออมันด่าเราอีพัทยา
โอ้โฮ
ทุกคำคิดได้แค่นี้แหละ
ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันด่าด้วยความหมายว่าอะไรแต่มันมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมันภูมิใจในคำด่าของมันฟังอีกที
อืม
พูดเป็นอยู่แค่ประโยคสองประโยคเท่านั้นล่ะค่ะ
เออ แล้วมันภูมิใจนะ
อืม
มันตะโกนด่าฝั่งเราคือด่าทหารหญิงไปก่อนแล้วนะควายควายแล้วมันตะโกนฝากด่าหญิงไทยอีพัทยา มันต้องการบอกอะไร
เออ
คือต้องการบอกว่าพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่แม้แต่ทางกัมพูชาก็ยังอยากมาแต่ว่าบางคนไม่มีโอกาสค่ะ
คือกัมพูชาที่มาที่พัทยาเนี่ย
ไม่มีปัญญา ฮะ
ไม่ได้มาเที่ยวครับ
มาทำงานนะ
มาทำงาน
มาเป็นแรงงาน
โอ้แต่คนอื่นเวลาไปพัทยาเราไปเที่ยวนะ
เราก็ไปเที่ยวไง
เออ
เออ
แล้วมันแล้วมันเอาความภูมิใจอะไรที่มาด่าฝั่งไทยอีพัทยา
เออ ถ้าพัทยาเป็นคำด่า แล้วคนเขมรตอนเนี้ยที่อยู่ไทยเนี่ย แล้วทำงานที่พัทยา ต้องด่าตัวเองด้วยไหม?
คุณด่าเพื่อนร่วมชาติของคุณ
เออ
ที่มาทำมาหากินหรือเปล่า
เออ
โอ้ ตามร้านอาหาร
ค่ะ
ตามร้านนวด โรง โรง โรงแรม ก็มีคนที่เป็นฝั่งเขมรทำงานอยู่เต็มไปหมดที่พัทยา
ขยันขันแข็งเราก็ยกย่อง
แล้วเขาพูดเขา
ใช่
ทำงาน
ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจนี่เขากำลังด่าเพื่อนร่วมงานชาติตัวเองอยู่เลย
ด่า แบบนี้ด่ากันตลอดเวลาเลยนี่คือมาแบบไม่ซ้ำรอยไม่ซ้ำรูปเลยครับมากันแบบเลวร้ายสามานขนาดแท้ยังมีต่อภารกิจรื้อรั้วรวดหนามครั้งนี้
เออ ครับ อืม
อืม
มีทหารเขมรเป็นแนวหลัง
ครับ
ค่ะ
เอากระโปรงคลุมหัวกระโปรงไม่ต้องใส่แล้วนะครับเอากระโปรงคลุมหัวปล่อยให้ชาวบ้านรัวไปแนวหน้ารัวไปด่าไปไล่ไปลื้อไปล้วทั้งหลาย
เออ โอ้โฮ
ทหารเขมรยืนไม่มีห้ามถ้าเป็นทหารไทยพิการเอารถส้วมไปอย่าเข้าครับพี่เพื่อความสงบเรียบร้อย
ห้ามเข้า
โอ๊ยห้าร้อยเมตร
เจ๊เอ๋ก็เข้าไม่ได้
เราคือผู้ที่เป็นสุภาพบุรุษ
เออ
เออ
ทหารไทยทำถูกแล้วนะฮะไม่อยากให้มีการเผชิญหน้ากับไอ้ฝ่ายกัมพูชาแต่ปรากฏว่าทหารเขมรอย่าว่าแต่ห้ามเลยไม่มีคำว่าปรามไฟเขียว
อืม
เดินไปเลยเปียวเฟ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 ียวไปลื้อรั้วลวดหนามเท่ากับว่าทหารเขมรเป็นทหารแนวหลังไปเรียบร้อยแล้วแล้วกระโปรงที่ควรจะต้องใส่ก็คลุมหัวเอาไว้เหตุการณ์นี้น่าเห็นใจทหารไทยคำสั่งคงมากำชับกำชาเป็นอย่างดีรอบนี้ทหารไทยที่เผชิญหน้ากับไอ้ฝั่งเขมรยืน
อืม
ทำได้แค่ยืนอ่ะ
อืม
ยืนมองยืนห้ามยืนปรามไม่รู้มันไม่มีใครฟังทหารไทย ติดอาวุธสักกระบอกก็ยังไม่มีนะ
อืม
อืม
ทหารไทยที่อยู่ข้างหน้าแต่รอบนี้มันมาหลายรูปแบบและแสบทุกรูปแบบแสบสันขนาดไหนแสบสันขนาดที่ว่ามันตีบทแตกไอ้นี่ไอ้เป๋ ขาเป๋มา
โอ้โฮ
มันก็ประกาศว่านี่คือความอเนจอนาถทหารไทยรุกรานมันดังนั้นมันก็อยู่บ้านไม่ได้
ไม่แล้วเขาเป็นอะไร
ขาเป๋
เป๋เอง
ขาขาดเอง
ไม่ได้เกี่ยวกับไทยแล้วมาโทษ
ไม่เกี่ยว
เออ
ไทยเหรอ
แต่มันบอกมันโทษไทย
อ้าว
ว่าไทยเป็นรุกรานมัน
เออ
มันเลยต้องมาแสดงพลังตรงนี้หลังจากที่มันแสดงความอเนจอนาถน่าเห็นใจสุดท้ายแล้วมันมาไอ้เป๋เนี่ยมาหลายขานะ
ครับ
มันมาสักพักเดียวมันไปประชิดรั้วไทย
อ้าว
แล้วมันถอดไอ้เป๋เนี่ยแทนที่จะรื้อรั้วด้วยมือมันใช่ไหมมันถอดขาเป๋ของมัน ไปเป็นอุปกรณ์ในการรื้อรั้วไทยเอง
เฮ้ย
เท่ากับว่างานนี้มาหลายรูปแบบตีบทแตกกระจัดกระจายกระจุยไปตามๆกันชมด้วยตาท่าน
อืม
ไอ้ไฟ thank you and you
อืม
ไม่รู้จะด่าว่าอะไรดีคือรอบนี้มันมาหลากหลายรูปแบบ
โอ้ ครับ
อืม
เรียกน้ำตาก็มีขาเป๋ควักขามาโดนไทยลุกลานสัก
ค่ะ นี่ไงเอามาโชว์
โอ้โฮ
พักเดียวไอ้เป๋เป๋เนี่ยมันมาหลายคน
ค่ะ
เออ
มันเดินไปประชิดรั้วแล้วมันเอาเป๋มันดึงรั้วแทน
อ้าวคือไม่ได้ใช้มือ
กลายว่าเป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์
ใช้ขาเป๋ในการดึง
เออ
ในการใช้อุปกรณ์ขา
รั้ว โอ
โอ้ดู
เป๋ของมันเนี่ยใน
้
ๆ ๆ ๆ ๆ
การที่รื้อรั้วลวดหนามไทย
เออ
นี่คือความสามารถบรรลัยขนาดแท้
ทำเพื่ออะไรถามจริง ๆ
อยาก แสดงพลัง
เออ
ให้เห็นว่าเขมรยิ่งใหญ่
แปะคิว
คือ
อาร์โค้ดหรือเปล่า
รอบนี้ไม่ได้แปะเพราะว่ามีคนแจกอยู่หลัง
โอ
คือ้ก็สงบกันอยู่ดี
ย
ๆ น่ะ ก็คือกั้นไว้เพื่อไม่ให้มันเกิดการเผชิญหน้า แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปว่าพี่ ๆ ทหารไทยนะ เหมือนที่พี่
ค่ะ
เห็นใจเห็นใจ
ต้นบอกไปเออ พี่เขาเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว ถ้าเกิดปล่อยให้คนไทยไปประชิดติดรั้วลวดหนามแบบเนี้ย คือเรารู้แหละว่าเราเนี่ยพูดคุยกับคนเรารู้เรื่อง แต่ฝั่งนู้นมันพูดไม่รู้เรื่องไง
ฮะ ไม่มีคำไหนพูดรู้เรื่อง
เออเราก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์บานปลาย แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำร้ายคนไทยที่ไปประชิดเนี่ย ก็เลยกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่า เราไม่อยากจะให้คนของเราเจ็บตัวไง
ใช่ฮะ
อืมไม่ใช่ว่าเราไม่อยากที่จะปกป้องอธิปไตยนะคะอันนี้กำลังพูดในมุมของพี่ๆทหารไทยว่าเขาก็ทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะว่าคนที่มันด่าหน้าเข้ามา
เออ อืม ครับ
มันเป็นพลเรือนค่ะคุณผู้ชม
อืม
ไม่ใช่ทหารแล้วพี่ทหารเขาก็จะพูดคุยแล้วก็เจรจากับคนที่ระดับเดียวกันเท่านั้น